รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับซึ่งเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยเนื่องจากมีดวงดาวขยับปรับเปลี่ยนหลายดวงทั้งย้ายราศีทั้งเดินเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะครับและก็มีดาวสำคัญหนึ่งดวงก็คือดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะครับจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดมหาอุดหมายถึง โอ อาร์ หมายถึงสว่างมากเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาแล้วความที่เป็นต้นกำเนิดชีวิตก็จะส่งพลังไปถึงทุกลัคนาเลยทีเดียวและช่วงปลายเดือนนะครับวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยดาวพฤหัสซึ่งเป็นประธานแห่งความสุขประธานสุภเคราะห์ประธานแห่งความดีจะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบสิบสองปีนะและบางคนเนี่ยนะครับจะกลายเป็นรอบใหญ่ของชีวิตด้วยซ้ำเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายเข้าไปร่วมกับดาวมฤตยูและการที่ย้ายไปตรงเนี้ย เป็นตำแหน่งภพการเงินของดวงเมืองและดวงโลกด้วยนะการที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญเข้าสู่ภพการเงินของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยก็จะส่งผลไปถึงทุกลัคนาในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเลยนะครับและในเดือนเมษายนนี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญมากก็คือวันที่เก้าเมษายนเนี่ยเป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้านะครับถือเป็นวันปีใหม่ตามจันทรคติของฝ่ายพราหมณ์ฝ่ายโหรฝ่ายพิธีกรรมต่างๆนะครับถือเป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์จากเดิมเป็นปีเถาะเปลี่ยนเป็นปีมะโรงที่หลายคนบอกว่าปีนี้เป็นปีมังกรปีมังกรเนี่ยปีมังกรทองบ้างจะเริ่มต้นตั้งแต่เก้าเมษายนเป็นต้นไปนะครับและพอเปลี่ยนปีนักษัตริย์ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะส่งผลเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนนะครับเป็นไปตามกำลังของดวงดาวที่อยู่ในชะตากำเนิดซึ่งทุกครั้งนะครับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยก็จะมีการจัดพิธีใหญ่เลยในเมืองต่างๆนะครับเขาเรียกว่าพิธีสัมพัทชรศิลป์เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ตัดปีมีการสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ตัดเคราะห์กันซึ่งตัวอาจารย์ก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ทำต่อเนื่องมาทุกปีนะครับโดยในปีนี้นะครับจะมีการสวดพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์เจ็ดวันเจ็ดคืนเลยสวดเสร็จแล้วก็จะนำแผ่นบูชาดวงชะตาที่เข้าพิธีเนี่ยครับนำไปหล่อพระเป็นองค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับซึ่งจะให้หนุนดวงชะตาพวกเราเพราะว่าจานอักขระดวงลงไปด้วยแล้วก็จะมีพิธีปิดทองพระประจำวันเกิดนะครับจานอักขระมนต์คาถาใส่พระประจำวันเกิดปิดทองเสร็จแล้วอาจารย์จะนำพระประจำวันเกิดเนี่ยไปบรรจุในพระธาตุเจดีย์นะครับซึ่งอาจารย์จะทำพิธีให้จะนำไปเองและยังมีการสวดบูชาสะเดาะเคราะห์ด้วยพานกรวยข้าวก้นบาทนะครับที่อาจารย์บูชาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะเพื่อให้เป็นมงคลเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้ทุกคนที่ร่วมพิธีหรือจะฝากทำพิธีนะครับท่านใดสนใจพิธีใหญ่แบบนี้ที่ครบถ้วนแบบนี้นะครับรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเนื่องจากอาจารย์รับจำนวนจำกัดนะดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
พิธีสวดเจริญพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์ตัดปี ในวาระปีใหม่ ตามจันทรคติ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า สวดมหามนต์สะเดาะเคราะห์เจ็ดวันเจ็ดคืน ปิดทองพระประจำวันเกิดนำประดิษฐานในพระธาตุเจดีย์ สวดบูชาดวงชะตาด้วยแผ่นทองณมหาอุด เสร็จพิธีนำหล่อพระองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สวดอธิษฐานจิตสะเดาะเคราะห์ผ่านกรวยเข้าก้นบาท บรมครูหลวงปู่โลกอุดร จุดเทียนชัยวิปัสสี หนุนดวงชะตา อธิษฐานจิตสู่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย ที่เจดีย์พระธาตุพนม ทิ้งความทุกข์แก้ไขสิ่งติดขัด หนุนดวงแบบขึ้นไม่มีตก โอกาสครั้งสำคัญที่มีพิธีใหญ่ครบถ้วน พร้อมรับความโชคดี สนใจติดต่อได้ที่ Line at OpenDao
ลัคนาตุลเมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ชาวลัคนาตุลเนี่ย ดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์ก็จะมีการเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ เข้าสู่เรือนอริ อริก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะ จะส่งผลให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยในเดือนเมษายนนี้นะจะต้องจัดการปัญหาเยอะหน่อยต้องสู้ต้องบุกตะลุยต้องเคลียร์นะต้องดำเนินการอะไรทำไปก็ต้องลุยแบบสู้ยิบตาไปเลยถึงจะดีนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพแบบเฉียบพลันอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะ รวมถึงให้ระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างนะในเดือนนี้เดือนเมษายนเนี่ยชาวตุลเนี่ยต้องควบคุมจิตใจตัวเองดีๆถ้อยทีถ้อยอาศัยพูดจาดีๆโดยเฉพาะคนมีคู่นะครับจะทะเลาะกับคู่รักนี้ต้องระวังไว้ด้วยก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยใจเย็นๆพูดจากันดีๆนะหรือคนที่มีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาต่างๆต้องระมัดระวังการใช้ถ้อยคำของเรานะครับมันจะส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เป็นปัญหากันได้นะ ตั้งแต่ต้นเดือนสองเมษายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ก็คือดาวประจำตัวเนี่ยจะเริ่มโคจรเสิร์ชเข้าสู่เรือนอริเลยนะฉะนั้นชาวลัคนาตุลเนี่ยก็ต้องระวังอย่างมากทำอะไรก็ต้องรอบคอบนะครับต้องคิดเยอะๆและก็ต้องใจเย็นๆอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะ พอสิบสามเมษายนเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิและได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยนะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะหมายถึงโอกาสหมายถึงสิ่งดีๆนะเป็นจุดส่องสว่างที่สุดส่งผลดีนะครับในเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาอาจจะมีเจอคู่ค้าใหม่ลูกค้าใหม่ช่องทางใหม่นะเกิดการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือบางคนคนที่ไม่มีคู่เนี่ยนะอาจจะได้พบเจอคนถูกใจพบปุ๊บปั๊บขึ้นมาอย่างนี้นะให้สบายอกสบายใจได้ด้วยนะ พอสิบหกเมษายนนะดาวพระพุธจะเดินหน้าเสิร์ชเสิร์ชหมายถึงเดินหน้าอย่างรวดเร็วเต็มกำลังนะคราวนี้แหละชาวลัคนาตุลต้องระมัดระวังการพูดจาของตัวเองให้ดีตั้งแต่กลางเดือนเมษาเป็นต้นไปต้องคิดก่อนพูดคิดเยอะๆนับหนึ่งถึงพันแล้วค่อยพูดต้องรอบคอบนะระวังผิดใจกับผู้ใหญ่ระวังผิดใจกับบริวารระวังผิดใจกับคนรักระวังผิดใจกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการไม่ลงรอยกันตรงนี้ต้องรอบคอบและใจเย็นนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมษายนดาวพระเกตและดาวอังคารย้ายราศีนะพอดาวพระเกตดาวอังคารย้ายราศีเนี่ยจะส่งผลให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยนะจะต้องยิ่งรอบคอบต้องไตร่ตรองทุกด้านนะการจะเริ่มต้นทำอะไรจะต้องมีความระมัดระวังการสื่อสารจะผิดพลาดการใช้จ่ายจะผิดพลาดระวังคนยืมเงินและไม่ได้คืนระวังคนชวนลงทุนระวังอะไรต่างๆนานานะครับที่เกี่ยวข้องกับการเงินการงานอย่างเงี้ยนะต้องรอบคอบและคิดให้ถ้วนถี่นะ ยี่สิบเจ็ด เมษาเป็นต้นไปนะดาวพระศุกร์เสิร์ชอีกครั้งเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนปัตตนินะตรงเนี้ยจะคลี่คลายมากขึ้นนะพอช่วงวันที่สิบหกเมษาถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันอาจจะวุ่นหน่อยนะแต่พอวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้นมีตัวช่วยมีมิตรดีมีสภาพที่ดีเกิดขึ้นนะคนไม่มีคู่มีโอกาสพบเจอคนถูกใจให้สบายอกสบายใจโลกเป็นสีชมพูนะครับ สามสิบเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความสุขประธานแห่งสุภเคราะห์จะย้ายราศีไปร่วมกับมฤตยูในเรือนมรณะนะจากนี้ไปหนึ่งปีตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปยาวไปเลยนะตรงนี้ชาวลัคนาตุลเนี่ยจะต้องระมัดระวังในหลายๆด้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินเรื่องบ้านเรื่องรถนะเพราะประธานสุภเคราะห์เนี่ยย้ายไปตำแหน่งอับแสงคือเป็นเรือนมรณะมรณะเนี่ยหมายถึงตายจบเปลี่ยนจากหมายถึงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันต้องเปลี่ยนนะฉะนั้นมันอาจจะต้องดิ้นรนนะดิ้นรนเพื่อเปลี่ยนแปลงดิ้นรนหนีตายดิ้นรนอะไรต่างๆนะครับให้ระวังปัญหาเพื่อนหักหลังระวังปัญหาอะไรที่จะโดนหลอกอย่างเงี้ยนะเนี่ยหนึ่งปีหลังจากนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะครับหรือหากท่านใดนะครับอยากจะตรวจดวงชะตาตัวเองก็สามารถติดต่ออาจารย์เข้ามาได้นะครับเนื่องจากว่าการย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้จะเป็นผลที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะครับในทุกๆลัคนาเลยเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานสุภเคราะห์จะย้ายเข้าสู่ภพการเงินของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยครับมันจะส่งผลดีมากๆนะหลายลัคนาทีเดียวที่จะดีด้านการเงินบางคนได้ลาออกจากงานมาเป็นเจ้าของกิจการคนที่มีกิจการอยู่แล้วก็ขายดีเปลี่ยนชีวิตได้นะเนื่องจากว่าที่อาจารย์ทำคลิปเนี่ยนะครับอันนี้เป็นดาวจรนะยังไม่ใช่ดาวชะตากำเนิดของแต่ละคนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นดาวจรเนี่ยมันคือดาวที่เคลื่อนที่บนท้องฟ้าจริงๆนะแต่มันยังไม่ใช่ดวงเราเป๊ะๆนะครับเพราะว่าการจะดูดวงเราเนี่ยมันจะต้องเช็คจากดาวในชะตากำเนิดต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวนะครับถึงจะรู้ว่าตำแหน่งดาวพฤหัสเนี่ยที่ย้ายไปเนี่ยมันไปเจอกับดาวอะไรมีดาวอะไรมารับอยู่ส่งผลดีส่งผลร้ายนะถ้าส่งผลดี ก็เป็นการส่งเสริมเลยให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันส่งผลเสียนะก็เตรียมการแก้ไขนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคำว่าลัคนาเนี่ยเราจะเป็นการผูกดวงที่ใช้ห้าเรื่องนะก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนะผูกออกมาถึงจะรู้ลัคนาว่าเราใช่ลัคนานี้จริงๆไหมเพราะพอดาวพฤหัสย้ายปั๊บมันจะได้ส่งผลได้ถูกหรือแก้ไขได้ถูกเพราะบางคนเนี่ยมัวแต่ดูแต่ราศีนะมันจะไม่ตรงเลยนะเพราะว่าราศีเนี่ยมันใช้แค่วันที่กับเดือนอย่างตัวอาจารย์เองสามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยก็คือราศีพฤษภแต่พอใช้ห้าเรื่องนะวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนากันก็ต้องไปดูที่ลัคนากันเพราะว่าการใช้ลัคนามันจะส่งผลเนี่ยนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้ราศีเนี่ยมันจะส่งผลเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดเราไปดูคลิปที่เป็นราศีแล้วราศีนั้นมันดีเราก็นึกว่าเอ้ยดีแน่ๆแต่ที่แท้ถ้าผูกลัคนาปรากฏลัคนานั้นต้องระวังต้องแก้ไขอย่างเงี้ยนะมันจะผิดพลาดจากการตัดสินใจได้นะตรงนี้ใครที่สนใจอยากเช็คดวงให้เป๊ะๆนะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด สาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มี คัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดเลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆสองเดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ